ว่าน้ำลาย
ดูดังแท้
ทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกับบ่าวปันบ้านนาคือเก่าคือเดิมทุกคน มื้อนี้ก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องไปหาเที่ยวได้มื้อนี้ได้ ไปเที่ยวอยู่เมืองนครจานหรือว่าเมืองไม้อาสะพรพุ่นละ ไปกับสาวพรได้บ่แม่นได้ ไปหาซื้ออยู่ซื้อกินทุกคนได้แม่ก็เกมเคิงเรียบร้อย โอ้ เบิ่งดู
สวัสดี
อ่าบ่แม่นมีได้ไปนำแต่เหิงแล้วแต่มีแต่สาวน้ำหวานไป รอบนี้รอบบ่แม่นได้รอบนี้ได้
มีแต่มัดใช่ไหม
มาน้อยกัน
ก็แค่ก็ขาอยู่จะไปนะ
มาน้อยจะไปนำจะสะพร
สบายดีสบายดี
ถือไปหลายอยู่บ่เฮ้ย
สาวพัน
ถือชาวพันธุ์ค่อยบีไปแล้วชาวพันธุ์
สาวพันกี่
หาน้ำมันรถยังมีจุบล่ะ เลยสามคนขี่รถจักรมาทุกคนเลยเต็มรถคือเก้า เอาแม่นปัญญาและสามสาวนวานแค่นี้น้อย ที่ทางหน้าบ่ห้าม
อยู่ทางหลังได้อยู่ทางหน้าได้เดินน้ำ
บ่ได้คิดดังๆได้
ที่หน้าบังค่อยพอดีค่อยผ่าลม
เจิงเลย
อ่ะออกเดินทางทุกคนมานี่ อันนี้ก็มาฮอตเซ่แล้วทุกคนเลย โอ้จม น้ำอ้าวน้ำเหรอ
บ่จะดอกว่า
อ้าวก็เห็ดล้มอยู่นี่
อู้ ว่าน้ำลายมันไปอยู่เลย ยังมาดู ตัวไม่หมดไปสิแป๊บ
โอ้ แม่แม่คุณมาฝากกัน นี่เจ๊จะรถจังวะ
ไม่แล้วใช่
โถข้างเลย อืม เอ้ย
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เฮามาฮอดตัวเมืองแล้วทุกคนเลย เฮามาฮอดหาดสะพอน
บอกแฟน แต่สายแฮ
ตอนนี้ก็มาฮอดตลาด ตลาดฮุงเฮิงเมืองอาสาพรทุกคนเลย เราหาซื้ออยู่ซื้อกินก่อน
เจ้าเจ้าขนาดออกคนละ
เดี๋ยวปั่นไม่ได้ห้าว
นี่มันเจ้าขนาดออกก็จะได้
เอาปลาให้ดิ เอาอันนั้น เอาแสนหนึ่ง อันนี้นะซีนพี่เลิมมันอันนี้ เออเอาตัวนี้เลย
นมยายครับ
ว่ายมาเถิดแล้วมาเถิดแล้วน้ำมันเฮได้สบายดีป้าลุงก่อนอีลานะ โอ้ เอาบ่อันนี้นะ อย่าอิ่มแล้วน้ำชมมินะ <laughs> ในขนมส้มใหญ่เดี๋ยวไปกินน้ำส้มโลดน้องน้ำว่าสบายดีป้าลุงก่อนอีลาจะกินขนมส้มใหญ่นะ
สบายดีลุงก็อภิวัฒน์ครับสบายดีลุง
สบายดีป้าลุง
ลุง
<laughs> สบายดีป้าลุง
หันหน้าพี่
ว่ามีพอใจว่าแบบสบายดีป้าลุ
หันหน้าหันหน้า ลุง
งไว้นี่สบายดีป้าลุงไว้นี่
ลุง
อืมอ่ะคือน้องมันนี่แม่เห็นน้องไม่ได้ไปเมืองนะหมู่นะอืมโอ้ แม่ไปด้วยแม่แพ้บ่แม่บ่แม่แกะหน่อย
เธอก็ไม่ได้ไป เธอก็ไม่ได้ไปวันก็
ให้แม่แกะหน่อย อ๋อ
เธอไม่ได้ไปวันนะล่ะ
โต
เวลาบ้าไม่ไปวันแม่ไปเชิญนะ
หน้าก็ได้หลาย
แม่ไปเชิญกันเลย
<laughs>
มาแม่ไปเชิญกันเลย
มึงแน่อันนี้ก็พิษฟ้าเขาแน่ย่าเยอะแล้วเห็นขนมแล้ว
อิ่มแล้วน้ำหวานนี่นะ อันนี้อิ่มแล้ว
เจอตู้เย็นไหม
ล่าไว้เชิญ
แม่ไปเถอะไม่เท่านะ
โอ้ไปเชิญจะได้ไปเนาะ
<laughs>
เชิญจะได้ นี่อาหารการกินทุกคนเลยมานอยู่ได้มื้อนี้ไปเมืองได้ นี่คือไปดงได้ นี่มันชิ้นหมู ปลานิ่นเผา นี่เครื่องสายของซอย
กินมันจะเรียกว่ากันว่า
นี่ก็ข้าวปุ้นนี่ข้าวปุ้นสิมาเฮ็ดพันข้าวปุ้นกับปลานิ่นเผาทุกคนเลย เครื่องสายมะนาว ส่วนน้องน้ำหวานก็เมา ขนมอยู่พวกนะแต่มุ้งพวก
อยู่เนาะไม่ได้นุ่งโคบ
เพิ่นไม่ได้ไปนำในรอบนี้เลยเป็นมักอายไปรอบนี้นะ มักอายก็ตัดผมทรงรอเรียบร้อย อันนี้เห็ดป่าเผาก็กินกับพันกระปุ้นทุกคนเลย
ไอ้หัวหน้า
สีมือสะพอนคือเก้า มาฮอดแล้วกับสะพอนกับเกมเลยทุกคนเลย ล้างป่าใส่ขี้วันนี้นะ
นี่ตัวใหญ่เลยตัวละโล
ละโลเท่าไหร่นะเฮ้ย
หกสิบพันโลนึง
สิบพัน
หกสิบพัน้กีบ
โอ สารหวานกับเมาขนาดขนมนะ
กินไม่อยากจะเอาแต่เอาแต่
แซ่บบ่
แซ่บมาละ
โอ้เจ้า
แซ่บมาน้ำมันตื่นนอนแล้วก็ฟาดโลด
จอนปลาลุงกินน้ำด้วยฮัน แล้วปลางือ
โอ้คงบีมันนะ
นี่สะพอนมาใส่ขี้ เฮ็ดปลาเผาได้ไหมนี่ได้ปลาเผากินกับ ฟันกระปุนทุกคนเลย ขี้ปลา ไว้คอยเฮ็ดโค กับบ่แม่น
คือมันเตรียมท้องมันมันจึงหอม ตาเกือบปะนี่ มันจะเก็บ อืม พอมีแต่ไปค้างได้แบบนี้ได้เตรียมสถานที่
เอิบเกลือเอิบเกลือแล้วก็มาย่างทุกคนในวันนี้นะ ปลาใหญ่กว่าเต่าละ มันมีเต่าย่าง เริ่มหอมแล้วทุกคนเลยไม่ได้เสิร์ฟเพื่อหลายเสิร์ฟเต้าเกลือกับโหสิไข่ หรือว่าโหสิเคอหรือว่าตะไคร้ อืมปลาเผาได้ทีแล้วทุกคนเลย นี่ฟีดแล้วได้ได้ข้างนึงเลย นี่นี่คือจะมาปลาเผา อย่างข้างนึงกับทางโหทางในสุก อดใจรออดใจรอนี่ อืม ปลาเผาก็ได้เริ่มได้ทีแล้วคนเลย สัตว์ชีมันนะได้ อืมตกสัตว์ชีสัตว์ชีสัตว์ชี เอาเบิ่งทางสะพอนกับแป้งแจ้ว ตำมะขีดตำแจ้ว
เจ้าเพชรอันนี้นะ
แจ้วเพิ่นนี่
เจ้าเพชร
แจ้วเพชร
อันนั้นเจ้าหวาน
แจ้วเพชรเขาว่าแจ้วเพิ่น
เจ้าเจ้าซีฟู้ด
แจ้วซีฟู้ด เฮ็ดซองสไตล์แจ้วทุกคนเลย นี่อันนี้แจ้วมะโทดินแจ้วหวาน แล้วเรียบร้อยได้
เจ้าอันนี้ไม่ซื้อมาถั่วดินเจ้า
ย่างทอดตัวนี้อันนี้เฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดแจ่วซีฟู้ดอันนี้นะ เฮ็ดซองสองระบบ ลองซิมเบิ่งตัวเลยละแซ่บ แจ่วซีฟู้ดมันมีกระเทียมมะเขือมะนาว
คิดชุดแล้วก็ผักหอมตำผักหอมใช่นั่นหาผักหอม
หอม เออเชื่อว่าน้ำตาลกะ
น้ำตาลกระเซอร์มะนาวกระเซอร์มันดิบ
เฮ็ดเออหวานๆส้มๆบ่อันนั้นแจ่วซีฟู้ด อันนี้แจ่วเพิ่นซะ
เจ้าบาท
แจ่วห้าฟู้ด
เจ้าซื้อมาถั่วดินอันนั้นหวานๆมันๆส้มน้อยนึง นี่ลืมซื้อเครื่องปรุงได้จะตำไป
อ่ะคือสีซุกแล้วทุกคนปลาเผาก็ให้สะพอนเอาออกอ่ะ
ลุกระบอยเลย
สะพอนก็หิวขนาดเขาอยู่กับตายกับตายอยู่
กินข้าวแห้ง บ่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 
เอาละสุกแล้ว
โอ้มึงน้อยยังมาก็ เอาแม่เด็กด่าได้น้อย <laughs> ดีน
อืมออกแล้วตอนหนึ่ง
หนังมัน
ให้มาน้อยอ่ะ ร้อยเรียบร้อยนี่
เบิ่งสิมมึง อืมแซ่บเลย งับเลยเลยจ้องเขามันมอหรือไปนั่งมัน
นี่แจกกันแล้วเรียบร้อยทุกคน สองสอง สองเมนู
มันอยู่เจ้าจ้า
แจ่วหวาน แจ่วซีฟู้ด พร้อมเสิร์ฟอันนี้คอยสิไปโคขี้ปลาไว้ก่อน
แต่ว่าบักขลำนั่นล่ะกับมันนะอยู่กัน
นี่ โคขี้ปลา
เย็นก็ได้จ้องกับมันที่เจ้าเลย บ้าสั่นสิพัก
นี่ ผักกะ
พักนี้
ล้างแล้วลูกน้อยทุกคนเลยผักนี่ถือว่าผักปลูกเองนะ
ไม่ได้ซื้อได้ฝากมัน
ไม่ได้ซื้อเลยผักปลูกเอง ผักปลอดสารพิษ
นี่แต่แนวเฮ็ดบ่ได้
ตอนนี้ก็ยัง ลุๆลานๆกันแซวๆอยู่เพิ่นได้ฮ้องมา แต่งแล้วก็จะฮ้องมา
เห็นกระจงไว้เถอะ
ไอแมนก็ไปหาลิ้นละไอแมนก็มาแต่ฮอดมาแต่เมืองฮอดแล้วก็ไปลิ้นพร้อม
จงเถอะเอา
ไปกินตำลังไอแมน
กินหอดดินอยู่จากไปมือ
ซื้อกระปุนสองโลโลนึงสิบห้าพันกีบ สามสิบพันกีบ
มาโทษมาโทษอีน้อง บางทีไอ้ต้อยไอ้ต้อยย้อนมาไปกินบ่เฮ้ย
มา มาล้างมือมาล้างมือ
นี่น่ะล้างมือ
ล้างมือล้างมือ
กินก็ดี
ไม่ไม่ดี
อ่า
ก็เอามือป้าบอกให้นานนานก็เอา
มีเยอะบ่ มันก็เยอะนะ มันเยอะ
ล้างมือเตยล้างมือ
มือละ
ก่อนได้เลย
เตย
เลย
ล้างมือ
ก็ล้างมือ เป็นเท่าไรล่ะ
โอ้ยขี้เดชอีลาเด้
เป็นได้ได้อีลาได้
เออ ยังสองคนทุกคนสาวหน้าโน่นแม่เพิ่นเอามือละสาวเตยก็มือละมีกิน
บ่ซื้อให้ก็ได้มันเยอะ
ยังสาวทิกับสาวน้ำหวาน
มาแล้วก็ อีลากินหันหอมได้เหรอห้ามมาแม่ เอามา
แบ่งเนี่ยมันทำเขาด้วย อันนี้ได้
นี่เรียบร้อยมานี่ ปลาเผากับพันกับปุน โอ้สาวน้ำหวานเป็นเรียบดีมากินนะสาวน้ำหวาน
อือห่อพัก
กินเท่าปลาอีลาเถอะ
ห่อพักนี่นี่มาลูก นี
อืม่ แซ่บๆมามาทุกคน
บักหอมนี่เขามีไหมหอมไหม
เอามา
อืมน้ำลายแตะดันดื่มเสือกระปุนแล้วจะจุ่มน้ำล่ะ โอ้น้ำหวานก็เอาพักจำนั้นนะน้ำหวานอ่าตัวจำจำฝาแล้วก็จำกระปุนอีลานะ
เอามาแม่มาแม่
เออไล่มันเนาะเออเออเข้ามาวันนี้
อ่า
เออเข้ามาวันนี้ เออ
โอ้ย
เช็ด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 
ตูดังแท้
อ
ใช่ป่ะเจ้าพร
ืม ก็ประมาณทุกคนประมาณกระปุนเดี๋ยวอืมสุดยอด
พอแล้วครับ
นี่เค็มไปได้หนึ่งน้ำจิ้มนี่
แต่ว่าเมาเราอ่ะ
มาหากระโดดพักเลย
อืม
น้ำหวานแซ่บกว่าน้ำหวาน
อืม
อืมอ้าวสีนี่ละฮะแม่
ค่อยเชื่อพระ
อืม
เพิ่มไหม
นี่สีนี่นะบาทนี่สีป่านี่ที่เอาสีนี่ ที่มีถึงแล้วก็เอาก็ดู
เจย เล่นมือ
ที่จำเจียวแต่นั้นมาที่
ลูกจอกกันซับพักไม่ซับเลยหรอ
นี่เด้อล่ะ นี่เด้อยุบมาเท่าน้อยๆเด้อเท่าน้อยๆ
ปุ่มเลย
อืม บาทเอาสีน้ำ
อืม
อึ๊บเออ แผ่นใหญ่เลยกะทิลมบ้าอีบอก
<laughs>
น่ะแจ่วหวานตัวนั้นล่ะ
พี่น้องเห็นพี่
ปุ๊นังเคยเคยปุ๊แจ่วหวาน
เที่ยวเพชร
เจ้าเพชรกินเด้อเจ้าเลยจำนี่ก็จำเถอะจะจำหลายเด้อ จำมันน้อยๆจำมันนั้น
จำมันนะมาจำไหม
มันนั่งเคยปลาแหลมพูดจะไป จำมาอีกจังน้อยเจ้าก็เอ้ย เอาทางนั้นบ่ได้
อืม
จำพี่อีนางเออมันนางกองเออ อีนางยังพี่อีเออที่นางนั่น นางนี่อีนางนะ เออยังเคยที่ยังมาเดี๋ยวไม่เท่า
เอาปุ้มลมบ่ปะนะ
มันดมจะเจอได้
เจ็ดเจ็ดเจ็ด แซ่บบ่เร็วบ่ลูกนุ้ยเร็วบ่ปุ๊
เพื่อนในปลาลุงนะนะเพื่อนปลาลุงนะลูก
เดี๋ยวมียลมซะมาแม่นเลย
หวานกะทิเพื่อปลาลุงอะไร
เราจะเต็มปากอ๋อไม่ได้
ปลาลุงเออพันกระพุ้นเด้อนะกินน้ำกะทิ
ก็เป็นเรา
กินน้ำกะทิเออ
ผมนะครับมีมัดจำดีทุกที่
อืม
อย่าง
ไปต่อยว่าจะเลยต่อยนะได้ลงมาตำหลังบ่
อืม
ไปด้วยนะ
อืม
ถึงปากเพราะฉะนั้นอันนี้ชีสเอ้ยที่นะเอ้าอาที่เอ้ยเอาเฮ้ยชีสอีลานะเอาผู้เดียวยังกลาง ยกกินน้ำเดียวให้อีลากินน้ำเอ้ยที่ให้ลา
เด้อีเน่อยู่
นี่นี่ชีสนี่กินเลยที่นี่อีลาตักอยู่นะ
เขายิ้มไผ่อยู่
เออนั่นแหละว่าครูคนมาดินขายอยู่นี่คือเด้อเฮ้ยจอยเนี่ยต่อไผ่นี่นะ
อืม
เฮ้ย